ทรัมป์พลิกลิ้น หนุนยูเครนรบรัสเซียต่อ แลกด้วยแร่หายาก 3 แสนล้าน วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูกันสถานการณ์ล่าสุด ร้อนเชียว ใครว่าศึกยูเครนจะจบง่าย มีแต่จะขยายวงละไม่ว่า หลังจากยูเครนอาละวาดหนัก เพื่อดิ้นรนเฮือกสุดท้ายก่อนที่จะโดนเท ทั้งส่งโดรนไปก่อกวนถล่มคลังน้ำมัน ถล่มคลังแสง ในพื้นที่ที่ลึกเข้าไปของรัสเซีย และก็ยังก่อวินาศกรรมสังหารผู้ก่อตั้งกองกำลังต่อต้านรัฐบาลเคียฟในดอนบาส กลางกรุงมอสโกเลย ท้าทายรัสเซียแบบเต็มขั้น แน่นอน รัสเซียก็เอาคืนหนักนะคะ หนักกว่าหลายเท่าด้วย โจมตีครั้งใหญ่สาดขีปนาวุธ ส่งโดรน ทับโดรนเลยนะคะ ถล่ม 6 ภูมิภาค ถล่มฐานทัพ ฐานพักทหารต่างชาติ บทขยี้คลังโดรน รุกคืบในดอนบาสไม่หยุด ปลดปล่อยคืบหน้าแล้ว ใกล้บรรลุเป้าหมาย ด้านสหรัฐเกมพลิกอีกแล้ว เพราะทรัมป์หางโผล่หลังเซเลนสกี้ พร้อมยกแร่หายากหรือ rare earth จำนวนมหาศาลให้ทรัมป์ ทรัมป์เอ่ยปากจะเอาตามแผนที่เซเลนสกี้เสนอแหละ เขาเสนอตั้งแต่ประชุมที่ปารีสแล้วFinancial Times บอกว่าทรัมป์สนใจด้วย แต่เพิ่งมาปูดเมื่อวานนี้บอกจะเอาแร่ rare earth ทรัมป์รับปากพร้อมจะหนุนเงินและอาวุธให้ไปลุยกับรัสเซียต่อ บทบาทหลักจะยังคงเป็นนาโต้นะคะ ตอนนี้นาโต้ก็เลยเบาใจว่าสหรัฐจะไม่เทแล้ว เพราะยุโรปซอจะงองแง แบกเต็มที่ไม่ไหวแน่ ทางด้านงบประมาณอาวุธและกำลังทหาร แร่หายากมีอะไรบ้าง และอยู่ที่ไหนบ้างล่ะ มูลค่ากว่า 3 แสนล้านดอลลาร์ แต่ที่สำคัญ 50% มันอยู่ในพื้นที่ภูมิภาคดอนบาส ที่ได้ลงประชามติควบรวมกับรัสเซียแล้ว นั่นคือมันเหมือนว่าทรัมป์ส่งสัญญาณชัดเจนนะคะ ว่าสันติภาพมันไม่มีจริงหรอก ศึกตัวแทนยูเครนมันจะดำเนินต่อไป เข้มข้นขึ้นและขยายด้วย เพราะคนที่จะมาเกี่ยวข้องจะเปิดหน้าเต็มที่ก็คือนาโต้ เหล่าบริวารสหรัฐในยุโรป เจ้าหน้าที่ยูเครนระบุว่า ยูเครนมีแร่ธาตุหายากที่สำคัญกว่า 15 ชนิด rare earth นี่ไม่ใช่อย่างเดียวนะคะ กว่า 15 ชนิดบางฉบับบอก 20 ชนิดด้วยซ้ำ บริษัทที่ปรึกษาและบริษัทด้านหุ้นหลายแห่งประเมินมูลค่าแร่ธาตุที่อยู่ในยูเครนสูงถึงหลายล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ก่อนหน้านี้สวของริพับลิกันก็พูดกลาง สภาเลยนะคะ ว่ายอมให้รัสเซียชนะไม่ได้ เพราะว่ามีแร่ธาตุมหาศาลกว่า 12 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอยู่ในยูเครน เรียกว่าเปิดกึ๋นกันแต่ต้นเลยว่าที่จะรบกับรัสเซียนะมันต้องการอะไร ผู้เชี่ยวชาญยังเตือนอีกนะคะ บอกว่ามูลค่าที่แท้จริงของ rare earth ในยูเครนเนี้ยมันประเมินได้ยากอยู่ เพราะแหล่งสำรองหลายแห่งมันยังเข้าถึงไม่ได้ พูดง่ายๆยังไม่มีการพัฒนา ยังไม่ได้ขุด ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าอยู่ในเขตที่รัสเซียยึดครอง เขตที่ลงประชามติเข้ารวมกับรัสเซียแล้ว และรัสเซียถือว่านั่นคือแผ่นดินของรัสเซีย การศึกษาใหม่ปี 2022 นะคะ ดำเนินการโดยบริษัท SecDef พบว่าไฮโดรคาร์บอนและแร่ธาตุสำคัญหรือ Rare Earth มีมูลค่ากว่า 12 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ตรงกับที่สวริพับลิกันพูดในสภา ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่รัสเซียยึดครองในยูเครน มูลค่าโดยประมาณของทรัพยากรธรรมชาติของยูเครนนั้น มันมากกว่า 26 ล้านล้านดอลลาร์ด้วย อันนั้นตั้งแต่ปี 22 นะคะ ตัวเลขเหล่านี้ได้รับรายงานจากบทความพิเศษของ Washington Post และก็สื่อตะวันตกอีกหลายฉบับ และรวมทั้งของยูเครนเองด้วย มันบ่งชี้ถึงความมั่งคั่งที่ชัดเจนของยูเครน และศักยภาพทางเศรษฐกิจที่น่าจะเป็นไปได้สำหรับยูเครน แต่มาตกหล่มสงครามมันก็ไปไหนไม่ได้ ถ้าวัดจากเงินรายได้จาก rare earth 50% เนี่ยอยู่ในมือรัสเซียไปแล้ว ยูเครนเป็นแหล่งแร่ธาตุและโลหะสำคัญของโลกนะคะ ที่บอกว่ามากกว่า 15 ชนิดน่ะมีอะไรบ้างหลักๆก็คือไทเทเนียม ใช้ในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศและการป้องกันประเทศ พูดง่ายๆไทเทเนียมเนี่ยมันจำเป็นในอุตสาหกรรมการทหาร และสหรัฐอยู่ได้ด้วย military complex ซะด้วย ทั้งๆที่ไม่ได้เข้ากระเป๋ารัฐบาลสหรัฐนะคะ แต่นายทุนยักษ์เป็นเจ้าของบริษัท military complex สารพัดจะรวย นอกจากนี้ยังมีลิเธียม ส่วนประกอบสำคัญของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า มีกลุ่มธาตุอื่น อย่างเช่นซีเรียม อิเทรียม แลนทานัม นีโอดิเมียม เป็นต้น วัสดุเหล่านี้เป็นที่ต้องการสูงขึ้นทุกปี เพราะโลกกำลังรณรงค์เปลี่ยนมาใช้พลังงานทางเลือก พลังงานหมุนเวียน และแร่ธาตุพวกนี้สำคัญอย่างยิ่งในการผลิตแม่เหล็กทรงพลัง ใช้ในเครื่องกำเนิดไฟฟ้า กังหันลม หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า พลังงานทางเลือกอื่นๆ สิ่งที่ทรัมป์ต้องการคืออะไร ต้องการครองตลาดแร่ธาตุที่สำคัญทั่วโลก ตลาดวันนี้มูลค่ากว่า 320,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ตัวธาตุมัน 26 ล้านล้าน เอาที่เห็นก็ 12 ล้านล้าน แต่ไอ้ 26 ล้านล้านนี่มันรวมไอ้ที่ยังไม่ได้ทดสอบตรวจสอบ หรือยังไม่ได้ทำการผลิตนะคะ หมายถึงแร่ของ rare earth ก็คือ ธาตุที่ยังไม่ได้ขุด rare earth คิดดูแล้วกันว่ามันเยอะขนาดไหน อันนี้มูลค่าทางตลาดนี้รายงานโดย World Economic Forum หรือ Forum ทางเศรษฐกิจโลก ซึ่งพูดคุยไปมันหมาด ไม่นานนี้เอง ในวันนั้นเซเลนสกี้ก็ไปด้วย ขอกำลังทหาร 200,000 ขอกู้เงิน 720,000 ล้าน เพราะตอนนั้น สหรัฐยังบอกว่าจะเท แต่วันนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะว่าทรัมป์รับมุกที่เซเลนสกี้เสนอจะยก rare earth ให้สหรัฐ แลกกับการหนุนต่อ ทรัมป์ตอบรับแล้วนั่นหมายความว่า มันไม่มีสันติภาพหรอกค่ะ ถ้าจะจัดการเจรจาก็แค่ จัดเวทีหลอกรัสเซียอีก และคิดว่ารัสเซียจะยอมหรือคะ หลังทรัมป์รับปากพร้อมกลับมาหนุนสู้ศึกต่อ เซเลนสกี้ก็ขออาวุธนิวเคลียร์ทันที และประกาศ ยอมเปิดโต๊ะเจรจาหยุดยิงกับปูตินแล้ว เพราะมั่นใจแล้วว่าสหรัฐ back up ปรากฏการณ์นี้มันอาจจะทำให้ปูตินตาสว่างนะคะ ว่าทรัมป์ไม่เคยจริงใจในการจัดเจรจาสงบศึก เพราะรู้อยู่แต่แรกแล้วว่ารัสเซียจะไม่มีวันยอมตกลงลงนามอะไรกับเซเลนสกี้ และปูตินก็ยืนยันเช่นนั้น เพราะผิดกฎหมายไร้ประโยชน์ และก็จะไม่รับเงื่อนไขที่ขอคืนดินแดน 5 ภูมิภาคแก่ยูเครนแน่นอน เพราะลงมติทำประชามติแล้ว และก็ในทางกฎหมายของรัสเซียถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียไปแล้วด้วย ถ้า ยื่นเงื่อนไขนี้ในการเจรจาก็มีแต่โนเท่านั้น เมื่ออเมริกานาโต้วางหมากให้ยูเครนเป็นด่านหน้าลุยรัสเซียมันก็ไม่ได้เพิ่งเกิดหลังจากปูตินเปิดปฏิบัติการทางทหารพิเศษ แต่มันเปิดมาก่อนหน้านี้แล้ว ปูตินแค่ตัดสินใจเปิดเกมก่อน 3 ปีเลยพิสูจน์ให้โลกได้เห็นธาตุแท้สหรัฐนะคะ ว่าเกี่ยวพันและวางแผนมายาวนาน ไม่ว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีก็ต้องทำลายรัสเซียอยู่ดี เมื่อทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งหน้าที่ บอกว่าตัวเองจะเป็นผู้สร้างสันติภาพ อยากเป็น peacekeeper บอกว่าจะยุติสงครามยูเครนใน 24 ชั่วโมง พอรับตำแหน่งเสร็จเลื่อนมาเป็น100 วัน ต่อมาก็ขอ rare earth ยูเครนแลกกับหนุนลุยรัสเซียต่อ มันแปลว่าอะไรคะ มันสะท้อนธาตุแท้ความเห็นแก่ตัวของอเมริกา ความอำมหิตของทรัมป์ ซึ่งมีรอยยิ้มที่พกมีดเอาไว้ข้างหลัง ชัดเจน เขาลางรบหนักในยูเครน จะลามถึงยุโรปในไม่ช้า เพราะฐานทัพสหรัฐเต็มไปด้วยอาวุธนิวเคลียร์นะคะ ติดตั้งแล้ว อเมริกายินดีเห็นยุโรปล่มสลาย เพื่อจะได้พึ่งพาสหรัฐชั่วกาลนาน แต่ศึกใหม่ที่กำลังก่อตัวนี้ วอชิงตันก็จะหนีไม่พ้นเป็นเป้าหมายในฐานะคู่ปรปักษ์สงครามกับรัสเซียอย่างแน่นอนค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้ทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ